อ่ะถ่ายครับถ่ายครับ เกิดอะไรขึ้นครับ กลางป่า ขอดูนะครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ มาดูดิ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ <laughs> มาแล้วครับผม เบอร์ 00มายังครับเบอร์ 00นะ ผมนั่งรอ 00ไปเมามันเลย
ศูนย์มาแล้ว เบอร์ 00มายัง
พี่
ใจอ่ะ ยิงคนอ่ะ เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไปเอาสักหน่อยก่อนข้างบน
บอลครับ
เอาโอ้พี่พิเชษ โอ้โหถ่ายกันเดี๋ยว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 ขอบีเดี๋ยวขอ กลางป่าครับผม มากลางป่าครับ ผมเจอใครครับ ผมเจอใครครับผมเจอพี่พิเชษครับ
ม่วนครับฮิตขนาด
ม่วนก็
ม่วนครับ
ใครเป็นคนวางไอโลครับใหญ่ปงกลุ่ม
แต่คนชี้ทางไหวต้องกระชายดำหรือเปล่า
แม่นครับผม วันนี้5 ตู้ครับลงไปเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วสุดยอดครับ
มันครับผมโอเคครับก็วันนี้ผมเจอพี่พิเชษแล้วครับผมครับสุดท้ายครับเจอกันกลางป่า ครับผมก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงปิดท้ายครับผม ครับก็สำหรับ FC ต้อมกระชายดำครับผมโอเคครับไป เดี๋ยวรอดู เดี๋ยว รอดูคลิปนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูคลิปในต้อมกระชายดำเหมือนเดิม โอเคพี่ สุดๆครับสายป่าสายป่าครับ CIF ครับผม โอเคสุดยอดครับมานะพี่นะ โอเคครับผม อ่ะ ขี่รถสายป่าครับรถเป็นธรรมดาครับเราไม่ว่ากันครับแลกกับความมันครับผม นะครับในป่ามีแต่พี่แต่น้องครับ โอเคครับผมไปลุยต่อเลย โอเคครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ข้างล่างครับข้างล่างครับข้างล่างเกิดอะไรขึ้นครับทำไมไม่ขึ้นมากัน ทำไมไม่ขึ้นมากันครับผม <laughs> สมาร์ทผมเมา <laughs> ฮะ มา safety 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 ลงมาครับ safety safety ลงมาครับผม มาครับผม safety ครับ safety ครับ มา ต้อมกระชายดำครับผมเรามาถ่ายคลิปกลางดอยครับ เรามาดูว่าครับตอนนี้กลางดอยเกิดอะไรขึ้นครับผม แป๊บนึง เฮ้ยเลดใครน้องกวางเหรอไอ้กวางเหรอ ไม่ก็ไม่น้องกวางเหรอ lady ครับ lady ครับมาครับ สุดยอดครับสาวสวยของเรา อุ้ย lady ครับน้องกวางของสวย สุดยอดน้องเอ๋ย ไอ้ต้อเมา
ไอ้ต้อเมา
มา
ขอหายใจ
เหนื่อยกันต้องเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอไม่เหนื่อย
Lady ครับ lady lady
ไม่เหนื่อย แสดงว่า lady ชุดนี้คือชุดสุดท้ายมั้งอ๋อ
แม่นครับ 2,000สุดท้ายแล้ว
เพราะ โอเคครับผม
เบอร์ศูนย์ได้ไหมก็
เออไม่ใช่
ยังเด็กเหรอ
ไม่ใช่นะ
ตั้งหลังต้องมีเห็นดูก่อน
มา
ครับ
292 292เฮ้ยน้องเดี๋ยวฟังขึ้นเดียว ขอเบรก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 ครับ มาชุดสุดท้ายครับผม ชุดสุดท้ายครับผม ปิดท้ายครับ lady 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 ครับผม มาเลย213 213ครับปังเข้าไป ปังเข้าไป สุดยอดครับ อันนี้ผู้หญิงขี่นะผมบอกให้ นี่ผู้หญิงขี่นะ ต่อไปครับเคเอาไว้ครับ lady lady ครับ อีกหน่อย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  อีกหน่อยน้อง มา มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย มาแล้วครับผม lady ครับดูนะครับดูผู้หญิงขี่น้องคือพิษลายหรอ ตัวคือพิษลายหรอเมื่อคืนลายนี่กันโอเคมาเลย ได้ก้มหัวหน่อย292ครับ292มา ขึ้นมาน้องเอารอบแรกก่อนแล้วเอาหลังพิงนี่ไว้ ขึ้นมาก่อนนะครับ lady ครับผม292กระทุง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  กระทุงครับ อันนี้เกียร์หนึ่งก่อนน่ะ
นิดนึงนะมันจะไม่มี
ฮะ เกียร์หนึ่งมันไม่มีแหงกว่านี้นะ
แหงมาให้หมด
เอาเปิดหน่อยเปิดหน่อยปึ้มถ้าเดี๋ยวถ้าบ่ไหวไปลงขึ้นลายนี้ โอเคพอไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ครับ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  ครับผมตอนนี้นะครับผม เช็คเวลาก่อนตอนนี้นะครับผม บ่าย ตอนนี้บ่าย 2:30นะครับ บ่าย 2:30ครับ S2 น่าจะแข่งแล้วครับตอนนี้ผมยังติดอยู่กลางป่านะครับเพราะว่า ต้องเอาชุดของชุดจากไหนครับผม จากแม่อาย จากฝางแม่อายครับผม ตอนนี้ฝางแม่อายไปต่อไม่ไหวครับเพราะว่า หนทางที่พี่ใหญ่ปงกลุ่มวางไว้นี่ ฮัลโหลเหลือเกินใช่ไหมครับ
ครับรถเสียครับ
โตเสีย ครับ ตอนนี้เดือดร้อนครับเพราะว่าเด็กมาจากแม่อายครับแกบอกว่าไง อารมณ์ค้าง ใช่ไหมน้องอารมณ์ค้างเหรอ
ครับ
ค้างมากเลยใช่ไหม
ครับ
รอบหน้าครับ รอบหน้าน้องบอกว่าผมจะใช้140 ขี <laughs> เพราะว่าตอนนี้ครับ <laughs> Super Cub บังลมเขาพังครับผมแม่งวาง aero แต่ละอันเนี่ยสุดยอดครับยอมรับครับก็อุ้ยก็ถือว่า สุดๆครับ สุดๆของความมันครับก็สไตล์พี่ใหญ่เขาเนาะ ใช่ไหมพี่ใหญ่โปรกุมพี่แบงค์ใช่ไหมสไตล์เขา โหดไหม มันนะครับโอเคครับ สุดยอดครับผมก็ครับในนามต้อมกระชายดำวันนี้มาในนามของพันธมิตรเอดูโรนะครับก็เอาคลิปในป่ามาให้ดูกันนะครับเนาะติดตามกัน ครับผม โอเคครับผม พี่ๆทั้งหลายครับเฮ้ย อ่ะ ทำอะไรกันอ่ะพวกเนี่ยทำอะไรกันอ่ะสนุกครับตอนนี้สนุกแล้ว <laughs> โอเคครับผม เลดี้บอกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ทำไมพี่ใหญ่ทำแอโร่แบบนี้ครับ <laughs> นะครับ พี่ใหญ่ปงกุมครับพี่ใหญ่ปงกุม
มือใหม่นะเนี่ยไม่เคยผ่านสนามแข่งนะเนี่ย
โอ้ย เหรอนะพี่ใหญ่ครับ กล้องไอ้วอต้อมกระชายดำตกกลางทางหนึ่งตัว แล้วเขาบอกว่ามีกล้อง GoPro ตกกลางทางหนึ่งตัวเดี๋ยวผมต้องขับรถไปดูนะครับผม
เนี่ยที่ปลาบะหิน
พี่ปามีหิน โอเคครับขึ้นไปเลยครับผม
มึงก็
สุดยอด สุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันใครเป็นคนวาง ใครเป็นคนวางเอโร่ยายโปงกุมยายโปงกุม กับแบงค์ห้าลัว <laughs> โอเคครับก็ความมันครับผม ของพี่บาก
ไอ้ยังมันหอบเลยครับผมหอบ
สุดยอด
ผมหอบครับ
สุดยอดครับผม ฮะ มีทุกเพจ ต้อมกระลาชายดำเข้าไปเลย
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดเลยว่ะ
ต้อมกระลาชายดำครับโอเค ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
ขอกระชายน้ำสัก5 ขวดมาบำรุงมาเดียวเนี่ย
<laughs> กระชากก็เมา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ